Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชาใหม่กันทั้ง 2 ตู้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะมีตู้ของเพิ่มท่าไม้ตายที่2นะครับเพิ่มท่าไม้ตายเอดนะของเจนเกาโซนั่นเองนะครับผมก็เป็นสายรอบด้านที่ยืนอยู่แนวหลังนะส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับผมอันนี้เปิดตัว MA ตัวย้อมนะครับผม MA ย้อมตัวใหม่นะ ของซีรีส์ Iron Blood นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมไปครับ เรามาเริ่มจากตู้กาชา Mobile Suit ที่เพิ่มท่าไม้ตายเอทเข้ามานะครับผมมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่ากดเพชร100 ครั้งที่1นะจะใช้เพชรในการกดแค่50 เม็ดเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผม ต่อมานะอันนี้ขออนุญาตแบบ เรียงไทม์ไลน์เลยแล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆนะครับกดเพชร100 ครั้งที่2นะครับผมจะได้เหรียญตาท่าไม้ตายเอท1เข้ามานะครับผมก็เป็นท่าไม้ตายที่2นั่นแหละที่เราเรียกกันนะหรือว่าท่าไม้ตายเอทนั่นแหละนะครับผม ก็เป็นเหรียญตาที่เพิ่มพลังท่าไม้ตายของตัวเอทเท่านั้นนะครับ ท่าไม้ตายที่1ใช้ไม่ได้นะไอตัวนี้นะครับผม และนะครับผมจะได้นักบินเสริมนะชื่อว่าโคนิเคิลนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ของ V Gundam นะครับผมเข้ามาให้เราด้วยนะต่อมานะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยกดเพชร100 ครั้งที่3นะครับผมจะได้นักบินเสริมก็คือเลนนะครับจากซีรีส์ G Gundam นั่นเองนะครับ กดเพชร100 ครั้งที่4นะครับผมก็จะมีลูกเรือนะนาธานมาให้นะครับผมซึ่งเป็นลูกเรือ รองกัปตันของซีรีส์ Gundam Seed นะครับ อันนี้ผู้เล่นน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับกดเพชร100 ครั้งที่3กับครั้งที่4เนี่ยเขามีการการันตีเลยนะว่าจะได้ Mobile Suit หน้าตู้แน่นอนนะครับผมซึ่งเป็น Mobile Suit ที่ มีท่าไม้ตายใหม่เข้ามานะอันนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะเขาเขียนว่าจะรับรอง unit เพิ่มไม้ตายเอทใหม่นะครับซึ่งไม้ตายเอทใหม่เนี่ยก็มีแค่ไอตัวหน้าตู้นี่แหละกินเกาโซนี่แหละนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอันนี้เขาแปลแบบกำกวงนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ ต่อมานะครับผมเขามีการเขียนว่าPick up unit นะครับออกมาครั้งแรกนะ ก็คือถ้าเราได้ Mobile Suit 4ดาวที่เราไม่เคยได้มาก่อนนะครับเขาจะเลเวลเต็ม max ให้นะครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็น6ดาวให้ด้วยเลยนะครับซึ่งไอการที่มันได้6ดาวนะครับผมเขาจะแถมแผ่นดาวม่วงให้แล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมให้ด้วยนะครับผม เขาแจ้งมาว่าอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าสำหรับคนที่มีอยู่ในคลังอยู่แล้วอ่ะเขาจะเอาเป็น6ดาวแล้วก็แถมดาวม่วงแล้วก็ใบปลดช่องให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผม ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ถัดมานะครับผมมาเรามาดู mobile suit สี่ดาวที่อยู่หน้าตู้กันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มแรกเลยก็จะเป็นเกงเกาโซนะครับผมตัวนี้เนาะต่อมาก็เป็นสไตล์นอยนะครับผมสไตล์นอยนะ แล้วก็กันดั้มเอจิตไนท์นะครับผม กาเบล่าเทล่านะครับอาคาสกิชิรานุยนะครับผมแฟนทอมกันดั้มกันดั้มเอ็กเซียย้อมตัวใหม่นะอันนี้สายรอบด้านนะครับท่าไม้ตายที่2เขาเนี่ยเจ๋งมากๆนะตัวนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น Lightning Gundam Full Burner นะครับผม ชาซีก๊อกนะครับอันนี้ก็มีท่าไม้ตายที่2เข้ามาแล้วนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผม Master Gundam ในวงเล็บ Hyper Mode นะครับตัวนี้ตัวเก่าสุดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะใช่นะครับผมนี่อ่ะรูปนี้ก็จะเป็นรูปท่าไม้ตายที่2นะครับผมนี่ของเกงเกาโซนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็น นาธานนะครับผมลูกเรือคนใหม่ในเรื่องเขาก็จะเป็นรองกัปตันนะครับผมของ Archangel นะ แล้วก็ในตอนท้ายเรื่องนะครับผมก็จะเป็นกัปตันอีกเรือนึงใช่ไหมที่ว่ามันเป็นชั้นเดียวกับ Archangel นะครับผมโอเคอันนี้ มาดูโบชัวกันนิดนึงนะครับผมเขาสามารถจะอยู่ได้2ตำแหน่งเลยนะครับ1คือตำแหน่งรองกัปตันนะครับผมถ้าหากว่าอยู่ตำแหน่งรองกัปตันนะจะมีบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสงบีมนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในตำแหน่งพลขับนะครับผมก็จะมี skill เพิ่มอัตราการหลบหลีกเข้ามานั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูหน้าตู้กันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าถ้าหากว่ากดเพชร100ครั้งแรกนะครับผมมันก็จะเสียอยู่แค่50เม็ดนะครับเขาลดให้นะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์นะที่เขาแจ้งมานะว่าถ้าหากว่าเรากดเนี่ยเราจะได้ดาวม่วงด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ใบปลดช่องนักบินเสริมด้วยนั่นเองนะครับนี่ตามนี้นะ ไหนดูซิ อ่ะ โอเคแล้วก็มีการบอกนะครับผมว่าจะได้โอกาส4ดาวอย่างสูงนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าได้คูณซ้ำเนี่ยจะได้พิมพ์เขียวคูณ2นะและสุดท้ายตู้นี้เหรียญรีพอยต์คูณ2นั่นเองนะครับเรามาดูรายละเอียดกาชากันนะครับผมว่าไอ้ตู้เนี้ยมันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมมาเปิดหน้ามาแล้วนะครับ มาดูที่เปอร์เซ็นต์กันก่อนนะกลุ่มปกตินะครับผมเกรด4ดาวจะอยู่ที่ 12% นะครับ นอกนั้นก็คงไม่ต้องดูกันหรอกนะแล้วก็กลุ่มแน่นอนนะครับผม4ดาวก็จะอยู่ที่ 12% เช่นเดียวกันนะเมื่อกี้เขาเขียนตามเงื่อนไขใช่ไหมว่ากดเพชร100ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4นะครับผม เขามีการการันตีเลยนะว่าจะได้ unit ที่เป็นท่าไม้ตาย ACE ตัวใหม่นะครับผมเข้าใจว่าเกงกาโซเนี่ยคือแบบ 100% แน่ๆนะครับผมถ้าหากว่าผมเข้าใจผิดก็คือไอ้4ดาวทุกตัวที่มันโผล่มาในเนี้ยนะครับมันก็จะมีโอกาสได้แน่ๆนะครับก็เรียกง่ายๆว่า100ตรงปกนะครับผมแต่ว่าจะต้องเข้าขั้นตามเงื่อนไขนะคือกดครั้งที่3แล้วก็กดครั้งที่4ไปนะครับผมส่วนสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ที่เขาบอกว่าเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะความหมายของเขาก็คือเกรด4ดาวเนี่ยอยู่ที่ 12% นะครับผมซึ่งไอ้ 12%เนี่ยโอกาสมันได้เนี่ยมีสูงมากนะแต่ว่าเราต้องมานั่งสุ่มกันอีกทีนะครับว่าจะได้ mobile suit ตัวไหนใน 12% นี้นะครับผม ถัดมานะเรามาดูลูกเรือคนใหม่กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะกดไปที่ข้อมูลเลยแล้วกันเนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่าเขาสามารถอยู่ได้2ตำแหน่งนะ1ก็คือรองกัปตันนะครับผมจะมีการเพิ่มบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสงบีมเข้ามานะครับ2ก็จะเป็นพลขับนะจะมีการเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผม โอเคมาดูกันนะครับผมถ้าใส่รองกัปตันนะครับนี่อันนี้คือใส่แบบยานที่ไม่ใช่ Archangel นะยานที่ไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขนะครับจะมีเรื่องของการบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสงบีมเนี่ยอยู่ที่ 75,000 นะครับผมก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่5วิแรกนะครับถ้าหากว่าผู้เล่นนะครับผมใส่กับ Archangel นะ นี่เรากดเข้ามานะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับใส่กับ Archangel เนี่ยบอกได้เลยว่ามันบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสงบีมอยู่ที่ 100,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะ damage 100,000 เลยนะ ถ้าหากว่าน้อยกว่า 100,000 นะครับมันก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับผมแต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับผมก็คือว่าเขาสามารถบล็อกอยู่ที่ 25 วินั่นเองนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาแก้ทางNew FF หรือเปล่านะครับเราต้องไปดูกันอีกทีนะครับผมว่า New SF เนี่ยเวลาเขายิงใส่ยันแม่นะ damage มันถึง 100,000 หรือเปล่านะครับ โอเคต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมถ้าหากว่าอยู่ในตำแหน่งพลขับนะจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกใช่ไหมเขาบอกว่ายานรบเนี่ยใช้ท่าไม่ตายนะครับผมจะมีโอกาส 100% เลยที่จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับถ้าเป็นเงื่อนไขธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มให้แค่ 100% ในระยะเวลา 30 วินะ แต่ถ้าหากว่าเป็นโบนัสนะครับผมก็คือให้ไปขับยานแม่ซีรีส์กันดั้มซีดนะครับ มาดูกันนะครับผม ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 150% นะครับผมส่วนระยะเวลาเนี่ยก็จะ 30 วิเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตั๋วรางวัลของ MA กันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอเคเริ่มจากดาวม่วงเลยนะครับผมซึ่งพอผมเลื่อนมาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะมีแต่เฉพาะดาวม่วงที่อยู่หน้าตู้เท่านั้นนะนอกนั้นก็ไม่มีนะครับนักบินเสริมนะครับผมนักบินเสริมก็จะมาจากซีรีส์ที่เป็น mobile suit หน้าตู้นั่นเองนะครับใบปลดช่องนะครับผมใบปลดช่องก็มีหน้าตาเช่นเดียวกันนะครับผมมีแต่เฉพาะของ mobile suit หน้าตู้เท่านั้นนะทั้ง EN ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มีพิเศษขึ้นมานิดนึงนะมีหัวข้อถ้าไม่ตายเอทเข้ามาให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครต้องการจะแลกนะครับผมก็ราคาอยู่ที่300นั่นเองนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คืออื่นๆนะครับผม ตัวอื่นๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะหน้าเดิมเลย ถัดมานะครับผมเรามาดูรายละเอียดกันอีกตู้หนึ่งนะเป็นตู้ MA ตัวใหม่เข้ามานะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะเรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมกดเพชร100 ครั้งที่1นะครับเขาบอกว่าจะมีของแถมคือตั๋วกาชาเลือก MA 4 ดาวมาให้นะครับผมเพชร100 ครั้งที่2นะครับผมก็จะมีชิ้นส่วน custom S ของ MA มาให้นะครับ เพชร100 ครั้งที่3นะครับผมก็จะมีใบลดชาร์จ MA จาก 5 ไป 4 มาให้ด้วยนะครับผม เอาละเพชร100 ครั้งที่4นะครับจะมีใบปลดช่องนักวินเสริมของ MA ระดับ 4 ดาวมาให้ด้วยนะครับใช้ได้แต่เฉพาะ MA นะอันนี้ถัดมานะครับกดเพชร100 ครั้งที่5นะครับผมจะมีใบลดชาร์จนะจาก 4 เหลือแค่ 3 เท่านั้นนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมถ้าหากว่าเรากดเพชร100 ตั้งแต่ครั้งที่5นะครับไปจนถึงครั้งที่ 10 เลยจะมีแปนทองของ MA มาให้เราด้วยนะครับครั้งละ 10 ใบนั่นเองนะครับผมก็ครั้งที่ 5 ใช่ไหมจนถึงครั้งที่ 10 นะก็รู้สึกว่าจะได้อยู่ทั้งหมด 60 ใบนะครับ และสุดท้ายนะครับผมกดเพชร100 ครั้งที่ 10 นะจะมีใบลดชาร์จ MA จาก 3 จะเหลือแค่ 2 เท่านั้นนะครับผมซึ่งอันนี้คือต่ำที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษนะครับผมก็คือ มีการการันตีเลยนะว่ากดเพชร100 ครั้งที่ 5 ถึงครั้งที่ 10 เนี่ยได้ MA ที่เป็น Pick Up แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในหน้าตู้นะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ Pick Up เนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้างนะครับมันไม่ได้มีแต่ไอตัว MA ใหม่หรอกคิดว่านะมันต้องมี MA ตัวเก่าเข้ามาผสมลงด้วยนะครับผมแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปนะก็คือ มันจะมีเงื่อนไขคือกดเพชร100 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 5 นะจะได้แต้มเหรียญตาอีเวนต์เอาไว้ทำ quest event ด้วยนะครับก็เลเวล4เลเวล5เลเวล6นั่นเองนะ โอเคครับผมมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตัว MA ย้อมใหม่นะครับฮามานนะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม เขาบอกว่าอันนี้คือรายการ Pick Up MA นะครับนี่เราไม่ต้องไปดูอะไรกันมากละดูตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือรายการ Pick Up MA ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนขึ้นมานะครับผมนี่กดเพชร100 ครั้งที่ 5 จนถึงครั้งที่ 10 ใช่ไหมจะได้ MA Pick Up แน่ๆ 1 ตัวนะครับนี่เลยเราก็เลื่อนมาดูเลยครับนี่ไอ้พวกนี้คือ MA Pick Up นะครับก็จะมีตัวใหม่ของรอบที่แล้วใช่ไหม กันดั้ม TR6 นะครับผมเล็กเน็ตนะครับนี่มาด้วยนะ Deep Striker อ่ะมีแค่นี้เหรอโอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นตั๋วเลือกกาชา MA นั่นเองนะก็ในนี้นะครับแน่นอนแหละตอนนี้เขาใส่ไซโคโลกันดั้มเข้ามาด้วยนะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนเนี่ยยังไม่มีก็แนะนำให้เลือกเข้ามานะครับผมส่วนตัว Alpha Arceus นะครับตัวประเภทสายปกป้องนะครับผมอันนี้มันยังไม่เข้ามานะมันมีแต่ Alpha Arceus ตัวเก่านะครับอย่าสับสนกันนะไอตัวใหม่ที่เป็นสายปกป้องนะครับมันยังไม่เข้าให้ดูดีๆกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมต่อมาเรามาดูหน้าตู้กันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเนาะเมื่อกี้นะครับผมกดเพชร100 ครั้งที่ 5 จนถึงครั้งที่ 10 นะครับจะได้ MA ที่เป็น Pick Up แน่ๆนะครับก็เราดูไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมหรือว่าให้พูดกันง่ายๆเลยนะ MA ที่มันเป็น Pick Up เนี่ยก็คือ MA ที่เขาเสนออยู่หน้าตู้นี่เองนะครับนี่เลยถ้าผู้เล่นอยากรู้ว่ามันมีตัวไหนบ้างก็สามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ย Pick Up หมดเลยนะไอ้ตรงนี้นะครับผมถัดมาเรามาดูสติกเกอร์กันต่อนะครับผมข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าจะมีจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนั่นเองนะ อันนี้มีจำนวนขูดฉลากนะ MA นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะมีการแจ้งนะครับเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะสำหรับตู้ MA นี้นะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นพิมพ์เขียวคูณ2นะถ้าหากว่าเราได้ MA ซ้ำนะครับหรือว่าได้ Mobile Suit 3ดาวลงมาเนี่ยตัวซ้ำนะจะได้พิมพ์เขียวคูณ2ด้วยนั่นเองนะและสุดท้ายนะครับผมแต้มเหรียญ Repoint ของตู้ MA จะคูณ3นะครับอันนี้มันไม่ได้คูณ2แล้วนะคูณ3นะครับเอาละเรามาดูที่ขูดฉลากกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแผ่นแรกนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนาะว่าถ้าเราจะไปแผ่นต่อไปนะครับก็ต้องกดไอตัว Pick Up ให้ได้นะครับผม Pick Up ในแผ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นแผ่นทองของ MA นั่นเองนะครับแผ่นที่2นะโอ้แผ่นที่2นี่มีแผ่นทองเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็มีใบลดชาร์จจาก5ไป4ด้วยนะครับแผ่นที่3เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีใบลดชาร์จจาก4ไป3นั่นเองนะ พอมาแผ่นที่4นะครับมีแต่เฉพาะเป็นทองเท่านั้นนะครับผมแต่มีจำนวนที่แตกต่างกันด้วยนะครับมีคูณ10แล้วก็คูณ5นะครับ แผ่นที่5แผ่นที่6แผ่นที่7แผ่นที่8โอเคหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแจกแผ่นทองล้วนๆเลยนะผมคิดว่าแผ่นที่20ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับแผ่นทองแน่ๆนะนั่นไงว่าแล้วเชียว ถัดมานะครับผมเรามาดูตั๋วแลกตั๋วแถมตั๋วรางวัลของตู้ MA กันนะครับผมว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็จะเป็นดาวม่วงของ MA นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยคิดว่ามีดาวม่วงของ MA มาทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่าทั้งหมดนะไอ้ตรงนี้นะครับเอาละถัดมานะครับผมก็จะเป็นนักบินเสริมของ MA นะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่6คนเท่านั้นนะครับผมต่อมาก็จะเป็นใบปลดช่องของ MA นะครับ คิดว่าน่าจะมีหมดนะอันนี้นะครับส่วนของถัง EN นะครับผมก็จะมีแต่ถัง EN อเนกประสงค์เท่านั้นนะอื่นๆนะครับผมหน้าตาอื่นๆก็จะมีใบรสชาติของ MA อยู่ในนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครชอบเนาะก็ลองมาแลกดูแล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูจุดคุ้มของการกดตู้แล้วกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับผมตู้ Mobile Suit นะอันนี้ก็บอกได้เลยว่ากดเพชรครั้งแรกก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่ามันมีส่วนลดในการกดคือ50นะครับแล้วก็ไอตัวที่คุ้มนะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยต้องการที่จะกดเพื่อเอาลูกเรือนะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการที่จะเอาลูกเรือนะก็กดไปที่ 100 ครั้งที่ 4 ได้เลยนะครับผมตู้นี้เนี่ยยังไงผู้เล่นก็น่าจะกดตันเต็มที่ก็คือ 100 ครั้งที่ 4 แน่ๆนะครับคิดว่าน่าจะไม่เกินจากนั้นแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกินจากนั้นเนี่ยคือมันไม่มีของแถมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จุดคุ้มอีกจุดหนึ่งนะครับผมสำหรับตู้นี้ก็คือถ้าหากว่าเรากดได้นะกดหุ่น4ดาวได้นะครับเขาจะยัดเลเวล60ให้นะครับผมแล้วก็เป็น6ดาวให้ด้วยนะแถมนะครับผมมีดาวม่วงแล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมให้ด้วยนะครับอันเนี้ยถือว่าดีมากๆนะครับผมดีต่อใจมากเลยนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับแล้วอยากได้ mobile suit แบบ6ดาวเลยนะครับผมแถมอัพดาวม่วงให้ด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้สามารถใช้ได้นะครับผม ในนี้นะไอตัวที่ผู้เล่นเนี่ยควรจะเล็งจริงๆเลยนะครับก็คือกันดั้มเอ็กเซียนั่นเองนะอันนี้ยังเป็นตัวที่สามารถใช้ได้ดีอยู่ในปัจจุบันนะครับมันเป็นตัวป่วนอยู่นะไอ้นี่นะครับผมส่วนท่าไม้ตายที่2ใหม่ของเกนเกาโซนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีอยู่ที่หัวข้อเจาะ skill กันนะครับส่วนในเรื่องของ MA นะครับผมMA นี้ผมยังไม่ค่อยรู้ความสามารถของมันสักเท่าไหร่นะแต่จากที่ดูแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่ต้องหา mobile suit คอย support มันอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดมันชัดเจนเนาะจุดคุ้มสำหรับตู้ MA นะครับอย่างแรกเลยก็คือกดเพชร100 ครั้งเดียวนะครับ100 ครั้งแรกนะเพื่อที่จะเอาตั๋วกาชาเลือก MA มานั่นเองนะครับ ส่วนใครหมายตาต้องใจ MA ตัวไหนที่อยู่ในตั๋วก็ลองไปพิจารณาดูนะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการจะอัพ MA นะครับผมบอกได้เลยว่าไอแผ่นขูดฉลากเนี้ยคือมันมีแต่แผ่นทองของ MA อ่ะถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยต้องการอัพ6ดาว MA นะครับผมเนี่ยบอกได้เลยว่าแผ่นทองมันเยอะมากนะในแผ่นขูดฉลากนะครับผมอันนี้ สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายถลุงหรือว่าสายวานกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ว่าอยากจะกดเท่าไหร่ก็กดเลยนะสำหรับตู้ MA นะครับ บอกได้เลยว่าอันนี้ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผม มันให้มาค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ค่อนข้างโอเคด้วยนะครับสำหรับคนที่มีเพชรเยอะ ก็สรุปได้เลยตามนี้นะครับผมใครพอใจที่จะกดตู้ไหนก็ลองกดดูนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ